บทที่แล้วค่ะ เราทำความเข้าใจกันแล้วค่ะว่า Design Thinking คืออะไร จริงๆ แล้วใครหลายคนอาจจะคุ้นเคย แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ Design Thinking อะมันเป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วเราก็รู้จักเรื่องนี้กันมานานค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ได้คิดผิดแต่อย่างไร และที่สำคัญค่ะ เขาบอกว่า Design Thinking ไม่ได้เป็นเครื่องมือตัวเดียวที่ใช้ในการออกแบบสินค้าบริการเชิงนวัตกรรม เพียงแต่ Design Thinking เป็นเครื่องมือหนึ่งในหลายๆหลายตัวค่ะ ที่จะมาช่วยออกแบบสินค้าและบริการเชิงนวัตกรรมค่ะ ทีนี้ในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาดูกันว่า อ้าว แล้วความสำคัญของ Design Thinking ต่อการออกแบบสินค้าบริการเชิงนวัตกรรมอ่ะ เพราะอะไรเรื่องนี้ถึงสำคัญ และเพราะอะไรทุกคนถึงจะต้องมานั่งฟังกันในคลิปนี้ค่ะ เขาบอกว่าในทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากและเร็วมากใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ หลายๆคนพยักหน้าแน่นอนค่ะ ทีนี้อุ๋ยชวนให้จินตนาการ ถ้าถอยกลับไปสักประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนที่เราจะสร้างสรรค์สินค้าและบริการสักเรื่องหนึ่งค่ะ เราคิดว่าลูกค้ามีทางเลือกมากหรือน้อย ใช่ค่ะ ในอดีตลูกค้าไม่ได้มีทางเลือกมากเลยค่ะ ลูกค้ามีทางเลือกน้อย แปลว่าผู้ประกอบการอยากทำอะไรลงไป ทำส่งลงไปให้ลูกค้า ลูกค้าก็ซื้อค่ะ มีทางเลือกน้อย แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ลูกค้ามีทางเลือกเยอะขึ้น ถูกต้องไหมคะ ใช่เลย เวลาที่เราอะอยากได้อะไรค่ะ เพียงแค่เราคิด แล้วกดโซเชียลมีเดียไปค่ะ มันจะมีทางเลือกมาให้เราเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ค่ะ Design Thinking เลยเข้ามามีบทบาทสำคัญ ที่จะชวนให้ผู้ประกอบการหรือคนที่ต้องการพัฒนาปรับปรุงสินค้าบริการเชิงนวัตกรรมค่ะ มาเข้าใจการทำงานในกระบวนการ Design Thinking มากขึ้น เพื่อที่จะไปช่วยเสริมค่ะ เพื่อให้เรามีศักยภาพหรือมีการพัฒนาเพื่อการแข่งขันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะโลกทุกวันนี้มีความซับซ้อนมากค่ะ มีความต้องการหลากหลายมากด้วยค่ะ ลูกค้าก็มีความชอบที่เปลี่ยนแปลงไป หลังโควิดที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงในเขาเรียกว่า customer experience journey คือประสบการณ์การใช้งานของลูกค้าเยอะมาก ถ้าเราไม่ได้เข้าใจลูกค้าอย่างแท้จริง มันอาจจะทำให้เราเดินไปผิดทางได้ค่ะ อุ๋ยเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายคนอาจจะบอกว่าเวลาเราสร้างสรรค์สินค้าและบริการอะไรเนี่ย มันต้องเริ่มจากความเชี่ยวชาญของเราสิ เราต้องเป็นคนเก่งก่อน อันนี้ถูกต้องค่ะ เพียงแต่ว่าในกระบวนการ Design Thinking บอกว่าใช่คุณเป็นคนเก่ง คุณมีเทคนิคต่างๆ คุณมีโอกาสต่างๆ เพียงแต่ว่าในกระบวนการ Design Thinking ชวนให้เราค่ะ วางความเก่งของเราไว้ข้างๆตัวเราก่อน จุดแรกที่สำคัญที่สุดของกระบวนการ Design Thinking คือเขาอยากชวนเราทุกคนค่ะ ก้าวออกไปจากพื้นที่ที่คุ้นเคย เดินเข้าไปหาลูกค้าของเรา เดินเข้าไปหาจุดที่เราสนใจ หรือเดินเข้าไปหาปัญหาที่เราเห็นค่ะ และชวนให้เราค่ะ ลงไปทำความเข้าใจปัญหาต่างๆ เพราะปัญหามันมีความซับซ้อนค่ะ ปัญหามันเกิดขึ้นจากหลายส่วน แทนที่เราจะอยู่บนความเก่งของเราแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ เราก็เลยอยากให้ทุกคนค่ะ เดินออกจากที่ที่คุ้นเคย เดินก้าวข้ามขอบความเก่งของตัวเองค่ะ เดินเข้าไปอยู่ในโลกของลูกค้า กระบวนการ Design Thinking เลยจะชวนให้เราหนึ่งทำความเข้าใจลูกค้าในแบบที่ลูกค้าเป็นค่ะ เพราะอะไรลูกค้าถึงคิดแบบนี้ เพราะอะไรลูกค้าถึงต้องการแบบนี้ เพราะอะไรลูกค้าถึงพูดแบบนี้ จุดนี้เป็นจุดสำคัญค่ะ ที่จะชวนทำให้เราเข้าใจลูกค้า หลังจากที่เราเริ่มต้นเข้าใจลูกค้าแล้วค่ะ หลังจากนั้นด้วยสิ่งแวดล้อมที่มันซับซ้อนมากขึ้น เทรนด์โลกที่เปลี่ยนไปมากขึ้น เราก็ค่อยๆขยับมาทำความเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดจากลูกค้าหรือความต้องการจากลูกค้าเนี่ย แล้วเรามีเขาเรียกว่าเครื่องมืออะไร มีเทรนด์โลกอะไร หรือมีศักยภาพอะไรที่เราจะช่วยเพื่อเอามาตอบโจทย์ปัญหาของลูกค้าได้ อันนี้ค่ะเลยเป็นส่วนสำคัญที่ผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจเนี่ยจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจแก่นของกระบวนการ Design Thinking เวลาที่เราเริ่มต้นทำความเข้าใจแก่นของกระบวนการ Design Thinking ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะละทิ้งเครื่องมือการออกแบบสินค้าบริการเชิงนวัตกรรมอื่นๆไปค่ะ เพียงแต่ว่ากระบวนการ Design Thinking จะมาช่วยเป็นองค์ประกอบที่เพิ่มเติมเท่านั้นเองค่ะ องค์ประกอบที่เพิ่มเติมที่ช่วยให้สินค้าและบริการของเราค่ะ เขาเรียกว่าทำได้ตอบโจทย์ตรงใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ กระบวนการคิดแบบอื่นๆ อาจจะเริ่มต้นจากการที่ใช้เทคนิคมาก่อน กระบวนการคิดแบบอื่นๆ อาจจะเริ่มต้นจากเทรนด์โลกมาก่อน แต่กระบวนการออกแบบแบบ Design Thinking เนี่ยเขาอยากชวนให้เราค่ะ เอาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมาเป็นจุดศูนย์กลาง เข้าใจลูกค้าก่อน เข้าใจผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อให้เข้าใจว่าอะไรคือ right problem หรืออะไรคือปัญหาที่แท้จริงนั่นเองค่ะ พอเราเริ่มต้นเข้าใจปัญหาที่แท้จริงแล้ว เราค่อยขยับออกไปหาสิ่งที่เรียกว่า the right solution หรือการแก้ไขปัญหา พอเราขยับออกไปเพื่อหา the right solution ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาลงมือทดสอบว่าจากไอเดียที่เราคิดนี้ มันจะสามารถส่งต่อไปแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์ตรงใจลูกค้าได้หรือไม่นั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะ เมื่อโจทย์เราขึ้นจากลูกค้า เราพยายามทำความเข้าใจลูกค้า มันก็เป็นทางเลือกที่จะทำให้เราเข้าใจลูกค้า แล้วก็ทำสินค้าและบริการได้ถูกต้องตรงใจได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และเหล่านี้ค่ะคือประโยชน์แล้วก็ความสำคัญของกระบวนการ Design Thinking ที่อยากชวนให้ทุกคนค่ะ ลองเปิดใจเรียนรู้ แล้วก็ลองหยิบเอากระบวนการเหล่านี้ค่ะ ไปเสริมกับการทำงานปกติของทุกท่านค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าแล้ว Design Thinking มีขั้นตอนหรือกระบวนการใดๆบ้าง ที่จะช่วยให้ท่านค่ะ ลองหยิบเอาไปใช้ได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ